สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน และนี่คือช่วง 15 นาทีไขจักรวาล EP ที่ 5 ครับ ปีนี้ถือเป็นเรื่องงามยามดีที่ได้ปัดฝุ่นขึ้นมาลุยกันอีกรอบ เราจะสรุปเรื่องยากๆให้เหลือ 15 นาทีครับ วันนี้ผมอยากจะถามทุกคนคำถามหนึ่งครับ สมมุติว่าคืนนี้คุณไปแคมปิ้ง แล้วจู่ๆคุณเห็นแสงสว่างว่าพุ่งผ่านท้องฟ้าไป คุณจะตะโกนบอกคนข้างๆว่าอะไร เฮ้ย ดูนั่นดิ ดาวตก หรือ เฮ้ย อุกกาบาตมาแล้ว หรือจะเอาแบบล้ำๆ นั่นไง เศษซากจากดาวหางยุคดึกดำบรรพ์ เชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เรียกชื่อพวกมันผิดมาตลอดชีวิต ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแก๊งหินอวกาศ 4 ตัวละครหลัก คือดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง ดาวตก และอุกกาบาต ว่าจริง ๆ แล้วพวกมันคือใคร มีนิสัยเสียยังไง และทำไมเราถึงต้องแยกระหว่างหินน้ำแข็งกับหินเหล็ก ถ้าพร้อมแล้ว ล้างสมองเรื่องหินหินของคุณให้สะอาด แล้ววาร์ปไปพร้อมกับผมครับ เรามาเริ่มที่ตัวละครแรก พี่ใหญ่ดาวเคราะห์น้อย หรือ Asteroid ครับ ให้นึกภาพย้อนกลับไปเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อน ตอนที่ระบบสุริยะยังเป็นแค่ฝุ่นกับก๊าซหมุนวนเหมือนพายุในอ่างล้างจาน พอฝุ่นพวกนี้มันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนใหญ่ ๆ มันก็กลายเป็นดาวเคราะห์สุดเท่อย่างโลก ดาวอังคาร หรือดาวพฤหัสบดี แต่ในระหว่างที่กำลังก่อสร้างดาวพวกนี้อยู่นั้น มันดันมีเศษขยะเหลือครับ ใช่ครับ ดาวเคราะห์น้อยก็คือเศษวัสดุเหลือใช้จากการสร้างดาวเคราะห์นั่นเอง พวกมันคือหินแข็งๆขรุขระลอยเคว้งอยู่ในอวกาศ และพวกมันอยู่ที่ไหนกันหมด ส่วนใหญ่พวกมันถูกมาเฟียอวกาศอย่างดาวพฤหัสบดีใช้แรงดึงดูดมหาศาลกักขังเอาไว้ครับ มันเลยไปรวมกลุ่มกันเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี ที่เราเรียกว่า Asteroid Belt หรือแถบดาวเคราะห์น้อย
Asteroid defense system now online.
หลายคนนึกภาพตามหนังฮอลลีวูดว่าแถบดาวเคราะห์น้อยมันต้องเบียดเสียดกันจนยานอวกาศต้องบินหลบซ้ายหลบขวาวุ่นวายใช่ไหม ผิดครับ ในความเป็นจริงดาวเคราะห์น้อยแต่ละลูกอยู่ห่างกันเป็นล้านกิโลเมตร คุณสามารถขับยานจิบกาแฟผ่านไปได้สบายๆ โดยไม่ชนอะไรเลย แต่ความน่าสนใจอยู่ที่องค์ประกอบของมันครับ นักวิทยาศาสตร์แบ่งพวกมันเป็น 3 ประเภทหลักๆ คือ C-type หรือ Carbonaceous พวกนี้เป็นสาย dark สีดำมืด เพราะมีคาร์บอนเยอะ เป็นพวกที่เก่าแก่ที่สุด S-type หรือ Silicaceous พวกนี้เป็นสายหิน ผสมซิลิก้าและนิกเกิลเหล็ก ดูสว่างขึ้นมาหน่อย และ M-type หรือ Metallic นี่คือทองคำขาวแห่งอวกาศครับ เพราะมันคือโลหะล้วนๆ บางลูกมีมูลค่าสูงกว่า GDP ของโลกเราทั้งใบรวมกันซะอีก สรุปจำง่ายๆนะครับ ดาวเคราะห์น้อยคือหินหรือโลหะที่ลอยนิ่งๆ วนรอบดวงอาทิตย์ ไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ และไม่มีหางเป็นอันขาด ใครบอกเห็นดาวเคราะห์น้อยมีหางสวยจัง นั่นคุณโดนหลอกแล้วครับ เอาละ จากมาเฟียหินแข็งมาเจอเซเลบสายโชว์กันบ้าง นั่นคือ ดาวหาง หรือ comet ครับ ถ้าดาวเคราะห์น้อยคืออิฐ ดาวหางก็คือก้อนน้ำแข็งสกปรก แต่น้ำแข็งนี้ไม่ใช่แบบที่คุณเอามาใส่โอเลี้ยงนะ แต่มันคือส่วนผสมของน้ำแข็งที่แข็งมากๆ ก๊าซแช่แข็งอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน แอมโมเนีย และคลุกเคล้าไปด้วยฝุ่นผงอวกาศ บ้านเกิดของมันคือที่ไหน พวกมันไม่ใช่คนแถวนี้ครับ บ้านเกิดมันอยู่ไกลปืนเที่ยงนู่นเลย ที่เรียกว่าเมฆออสหรือ Oort cloud ขอบเขตสุดท้ายของระบบสุริยะ ที่หนาวจนวิญญาณแทบหลุดออกจากร่าง พวกมันลอยอยู่อย่างสงบมาเป็นพันล้านปี จนกระทั่งวันหนึ่ง แรงดึงดูดจากดาวดวงอื่นอาจจะมาสะกิดให้มันหลุดวงโคจร แล้วพุ่งดิ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ พอดาวหางเริ่มเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ความร้อนจะเริ่มทำหน้าที่ของมันครับ น้ำแข็งบนผิวหน้าจะเกิดการระเหิดหรือ sublimation กลายเป็นก๊าซพุ่งออกมา พอก๊าซเหล่านี้ถูกลมสุริยะพัดกระหน่ำมันก็เลยสยายตัวออกมาเป็นหางที่เราเห็นเป็นทางยาวสวยงาม หางของดาวหางมีสองแบบเสมอ คือหางฝุ่นที่โค้งมนตามวงโคจร และหางก๊าซที่ชี้ตรงหนีดวงอาทิตย์ตลอดเวลา ดาวหางคือแคปซูลกาลเวลาครับ เพราะมันเก็บแร่ธาตุและสารอินทรีย์ตั้งแต่ยุคเริ่มสร้างโลกเอาไว้ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรามาจากไหนคำตอบอาจซ่อนอยู่ในก้อนน้ำแข็งสกปรกพวกนี้นี่แหละ ดาวหางเลยเหมือนเซเลบครับ นานๆมาที มาพร้อมหางที่สวยงาม เดินพรมแดงโชว์ตัวสักพัก แล้วก็จากไปพร้อมกับทิ้งขยะไว้ตามทาง และไอ้ขยะที่ดาวหางทิ้งไว้นี่แหละครับ คือต้นกำเนิดของปรากฏการณ์โรแมนติกที่สุดบนโลก ที่เราเรียกมันว่า ดาวตก เห็นไหมครับว่า จุดกำเนิดและนิสัยของมันต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทั้งคู่มีสิทธิ์หลุดเข้ามาทักทายโลกเราได้เสมอ แต่สงสัยไหมครับ ว่าตอนที่มันลอยในอวกาศเราเรียกชื่อหนึ่งพอเข้าบรรยากาศโลกเรียกอีกชื่อหนึ่งแล้วพอหล่นตุ๊บบนพื้น ดันเรียกอีกชื่อหนึ่ง หินก้อนเดียวจะมีชื่อเยอะไปไหน จากเมื่อกี้ที่เราทำความรู้จักกับมาเฟียหินแข็งอย่างดาวเคราะห์น้อย และเซเลบน้ำแข็งอย่างดาวหางกันไปแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว พวกมันก็อยู่ของมันดีๆ ในสายหมอกและวงโคจรไกลๆ แล้วมันมายุ่งอะไรกับโลกเราล่ะ คำตอบคือ อวกาศมันไม่ได้สงบสุขอย่างที่คิดครับ มันมีการเฉี่ยวชน มีการสะกิด และมีสิ่งที่เรียกว่า แรงโน้มถ่วงที่คอยดึงกระชากให้ไอ้เจ้าพวกนี้หลุดจากวงโคจรเดิม พอมันหลุดออกมาปุ๊บ นี่คือจุดเริ่มต้นของชื่อเรียกใหม่ที่หลายคนสับสนที่สุดครับ นั่นคือสะเก็ดดาว หรือ Meteoroid ให้นึกภาพว่ามันคือก้อนหินพเนจรครับ มันอาจจะเป็นเศษที่กระเด็นออกมาจากการที่ดาวเคราะห์น้อยสองลูกซัดกันนัวเนีย หรืออาจจะเป็นเศษฝุ่นที่ดาวหางทิ้งไว้เป็นทางยาว เหมือนเราโรยขนมปังไว้ให้เป็ดกินนั่นแหละ เจ้าพวกนี้ลอยคว้างอยู่ในอวกาศเงียบๆ รอคอยวันที่โลกของเราจะโคจรไปหา หรือตัวมันเองจะพุ่งเข้าหาโลก ทีนี้มาถึงจุดพีคครับ เมื่อเจ้าสะเก็ดดาวก้อนนี้พุ่งเข้าสู่เขตอิทธิพลของโลก นาทีที่มันแตะขอบชั้นบรรยากาศโลก บันเทิงระดับหายนะก็เริ่มขึ้นครับ เพราะโลกของเรามีโล่ป้องกันที่เรียกว่าชั้นบรรยากาศ และเจ้าสะเก็ดดาวนี่มันพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วที่แบบเร็วจนน่าเกลียดครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 11 ถึง 72 กิโลเมตรต่อวินาที ย้ำว่าวินาทีนะครับไม่ใช่ชั่วโมง หลายคนชอบบอกว่า ดาวตกมันลุกไหม้เพราะความเสียดทาน จริง ๆ มันก็ถูกส่วนหนึ่งครับ แต่ความจริงที่เข้มข้นกว่านั้นคือสิ่งที่เรียกว่า adiabatic compression หรือการอัดอากาศแบบฉับพลันครับ ให้นึกภาพว่าสะเก็ดดาวมันพุ่งเร็วมากจนอากาศข้างหน้ามันหนีไม่ทันครับ อากาศเลยถูกอัดจนร้อนจัดระดับหลายพันองศาเซลเซียส ร้อนจนหินแข็งๆกลายเป็นก๊าซสว่างวาบ และนี่คือวินาทีที่มันเปลี่ยนชื่อเป็นดาวตก หรือ Meteor หรือที่เราเรียกแบบบ้านๆว่า ผีพุ่งใต้นั่นเองครับ จังหวะนี้แหละครับที่พวกคุณชอบกุมมือแฟนแล้วบอกว่าที่รัก ดูนั่นดิ ดาวตกสวยจัง ขอพรกันเถอะ แต่ในมุมมองวิทยาศาสตร์ สิ่งที่คุณเห็นคือการที่หินอวกาศกำลังโดนโลกเขาเผาทั้งเป็นจนร่างสลายกลายเป็นเถ้าถ่านครับ โรแมนติกไหมล่ะครับ แล้วถ้าวันดีคืนดี ดาวตกมันไม่ได้มาแค่ลูกเดียวล่ะ แต่มันมาเป็นร้อยเป็นพันลูกในคืนเดียว สิ่งนั้นเราเรียกว่า ฝนดาวตกครับ เชื่อไหมครับว่า ฝนดาวตกส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากดาวเคราะห์น้อย แต่มันมาจากขยะของดาวหางครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกว่าดาวหางมันจะทิ้งเศษฝุ่นเศษน้ำแข็งไว้ตามทางที่มันวิ่งผ่าน พอโลกของเราโคจรครบรอบปี แล้วดันไปขับรถเหยียบกองขยะที่ดาวหางทิ้งไว้เข้าพอดี เศษฝุ่นพวกนั้นก็พุ่งเข้าชั้นบรรยากาศพร้อมๆกัน จนเราเห็นเป็นฝนดาวตกที่พุ่งออกมาจากจุดจุดเดียวบนท้องฟ้า นี่คือความมหัศจรรย์ครับ สิ่งที่คุณเห็นเป็นแสงสีเขียว สีเหลืองสวยงามบนฟ้า แท้จริงแล้วมันคือขยะอวกาศยุคดึกดำบรรพ์ที่กำลังสลายตัวเพื่อปกป้องโลกเราไม่ให้โดนชนเข้าจังๆ ขอบคุณชั้นบรรยากาศโลกกันเถอะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ดาวตกทุกลูกจะตายอย่างสงบเป็นฝุ่นผงนะครับ ถ้าเจ้าสะเก็ดดาวก้อนนั้นมันดันใจสู้ หรือมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดทรายปกติ อาจจะไซส์เท่าลูกบาสหรือรถยนต์ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Fireball ครับ Fireball คือดาวตกที่สว่างมาก สว่างจนบางทีเห็นได้ตอนกลางวันแสกๆ และถ้ามันระเบิดกลางอากาศดังตุ้มจนบ้านสะเทือน เราจะเรียกมันว่า bolide ครับ จำเหตุการณ์ที่เชเลบินสค์ประเทศรัสเซียเมื่อปี 2013 ได้ไหมครับ นั่นแหละครับคือตัวอย่างของ bolide ของจริง หินก้อนนั้นไม่ได้พุ่งชนพื้นโลกตรงๆนะครับ แต่มันระเบิดกลางอากาศด้วยความแรงมหาศาล กระจกแตกทั้งเมือง นี่ขนาดมันแค่ระเบิดโชว์กลางอากาศนะครับ ถ้ามันหล่นลงมาถึงพื้นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราลุ้นระทึกไปกับการโดนเผาทั้งเป็นของเจ้าดาวตกในชั้นบรรยากาศมาแล้ว ทีนี้ถึงเวลาของผู้ชนะครับ ถ้าเจ้าหินอวกาศก้อนนั้นมันมีขนาดใหญ่พอ หรือมีความหนาแน่นระดับเหล็กกล้า จนชั้นบรรยากาศโลกเผามันไม่หมด และแรงระเบิดในอากาศทำอะไรมันไม่ได้ ในที่สุดมันก็จะทำสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นคือ การสัมผัสพื้นโลกครับ วินาทีที่เสียงตู้มดังขึ้น และฝุ่นดินฟุ้งกระจายไปทั่ว ชื่อของมันจะถูกจารึกลงในทะเบียนราษฎร์ของโลกทันทีในชื่ออุกกาบาตหรือ Meteorite ครับ จำง่ายๆนะครับ ลอยในอวกาศคือสะเก็ดดาว ไหม้บนฟ้าคือดาวตก ตกถึงพื้นคืออุกกาบาต พอมันตกถึงพื้นปุ๊บ ความหมายของมันจะเปลี่ยนไปทันทีครับ จากขยะอวกาศที่น่ารำคาญ มันจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของนักวิทยาศาสตร์ และเป็นหายนะของสิ่งมีชีวิตที่ดันไปยืนอยู่ตรงที่มันตกพอดีครับ มาดูไส้ในของมันกันครับ หลายคนนึกว่าอุกกาบาตก็แค่หินดำๆไม่ไหม้ แต่จริงๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาแยกประเภทมันไว้แบบละเอียดยิบ เพื่อจะดูว่านายมาจากส่วนไหนของจักรวาลกันแน่ Stony Meteorites หรืออุกกาบาตชนิดหิน นี่คือแก๊งส่วนใหญ่ครับ ประมาณ 94%ของที่ตกมาบนโลกคือพวกนี้ มันดูเหมือนหินบนโลกเราเป๊ะๆ จนบางทีเดินเตะก็ยังไม่รู้เลย แต่จุดสังเกตคือมันจะมีเปลือกหลอมละลายหรือ Fusion Crust บางๆ สีดำเคลือบอยู่ เหมือนโดนอบในเตาไมโครเวฟมาครับ Iron Meteorites หรืออุกกาบาตชนิดเหล็ก อันนี้สิของจริง มันคือเศษแกนกลางของดาวเคราะห์เก่าที่พังทลายไปแล้ว หนัก อึด และทนทานมาก พวกนี้แหละครับที่มักจะรอดลงมาถึงพื้นโลกได้บ่อยที่สุด เพราะมันไม่ยาก และถ้าคุณเอามาตัดขวางแล้วคุณจะเห็นลวดลายที่เรียกว่า Widmanstätten Pattern หรือลวดลาย Widmanstätten ซึ่งเป็นลายผลึกเหล็กที่ต้องใช้เวลาทำให้เย็นลงนานเป็นล้านปีเลยครับ มนุษย์ทำเลียนแบบไม่ได้ครับ Stony Iron หรืออุกกาบาตหินเหล็ก นี่คือตัวท็อปครับ หายากระดับ 1%มันคืออุกกาบาตหินที่มีผลึกแร่สีเหลืองใสเหมือนอัญมณีแทรกอยู่ เรียกว่าพัลลาไซต์ พอเอามาส่องไฟนี่สวยอย่างกับศิลปะระดับโลกเลยครับ เชื่อไหมครับว่า อุกกาบาตบางก้อนมีมูลค่าแพงกว่าทองคำหลายเท่า โดยเฉพาะถ้ามันมาจากดาวอังคาร หรือดวงจันทร์ที่โดนอุกกาบาตอีกลูกหนึ่งชนจนกระเด็นมาตกที่โลกเรา ถ้าคุณโชคดีไปเจอเข้าในสวนหลังบ้าน ผมบอกเลยว่า ลาออกจากงานได้เลยครับ แต่มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องโชคดีเสมอไปครับ เพราะในประวัติศาสตร์โลก อุกกาบาตคือผู้พิพากษาที่โหดเหี้ยมที่สุด ลองย้อนกลับไป 66 ล้านปีก่อนสิครับ เจ้าอุกกาบาตที่ชื่อว่าชิกซุลุป ขนาดใหญ่เท่าภูเขาเอเวอเรสต์ พุ่งชนโลกแถวคาบสมุทรยูคาทาน แรงระเบิดของมันเทียบเท่าระเบิดปรมาณูพันล้านลูก ฝุ่นควันปกคลุมโลกจนแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงอยู่หลายปี และนั่นคือเหตุผลที่ไดโนเสาร์ต้องบอกลาโลกนี้ไปครับ ทุกวันนี้โลกเรายังมีรอยแผลเป็นจากอุกกาบาตกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ ที่ดังที่สุดคือบาริงเจอร์ไพเตอร์ในรัฐอาริโซนา หลุมกว้างกิโลกว่าๆที่เกิดจากอุกกาบาตเหล็กแค่ 50 เมตรชนเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าแค่ 50 เมตรยังขนาดนี้ ถ้ามาไซส์ 1 กิโลเมตรแล้วก็เราได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลกกันแน่ๆ เอาละครับ เราเริ่มตั้งแต่การทำความรู้จักดาวเคราะห์น้อยที่เป็นเศษอิฐอวกาศ ดาวหางที่เป็นเซเลบน้ำแข็ง สะเก็ดดาวพเนจร ดาวตกลูกไฟสวยงามแต่แฝงความร้อนระอุ และจบลงที่อุกกาบาต พยานวัตถุที่เหลือรอดมาถึงมือเรา ทุกครั้งที่คุณมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วเห็นแสงวาบเล็กๆ ให้รู้ไว้นะครับว่านั่นคือการต่อสู้กันระหว่างวัตถุจากห้วงอวกาศ กับชั้นบรรยากาศโลกที่ปกป้องเราอยู่ และนั่นแหละครับคือเสน่ห์ของจักรวาลที่มันไม่มีวันจบสิ้น ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ EP 5 ของเราในวันนี้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาเข้มๆ สรุปเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณอยากให้ผมพาไปวาร์ปที่ไหนต่อ สำหรับวันนี้ผมและช่องจักรวาลไม่รู้จบ ต้องขอลาไปตรวจสอบหินหน้าบ้านก่อนครับ เพื่อจะเป็นอุกกาบาตดาวอังคารกับเขาบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ